สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ จะพามาทำไก่คั่วเค็มค่ะพี่น้องนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ ซึ่งโดนๆ เยาสิเฮ็ดเทื่อหนึ่งได้พี่น้องนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงไหว้เจ้าตรุษจีนนะคะ อันนี้จะทำประจำ ทำทุกปีค่ะนะคะ เฮ็ดจั่งใดให้คือไก่ไหว้เจ้า ก็คือเยาจะเอามานึ่งก่อนค่ะพี่น้อง เหมือนเฮานึ่งไหว้เจ้านะคะ เอามานึ่งก่อนให้มันแห้งขึ้นค่ะพี่น้อง ค่อยเอามาผัดคั่วเค็มนะคะ นี่ค่ะ ไก่ก็จะมีทั้งน่องเล็ก สะโพก แล้วก็น่องติดสะโพกนะคะ เป็นไก่ที่เหลืออย่างละนิดละหน่อยพี่น้อง เก็บรวมกันนะคะ เฮ็ดนี่ก็บ่แม่นว่าจะกินคาบเดียวเด้อพี่น้อง กินได้ 3 มื้อค่ะ <laughs> นะคะ เฮ็ดเทื่อหนึ่งค่ะนะคะ เอาละค่ะ หลังจากเยานึ่งแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเยาจะสับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาคั่วเค็มต่อค่ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากเยานึ่งไก่แล้วเรียบร้อยนะคะ ไก่นี่จะนึ่งแค่พอสุกเด้อค่ะ จะบ่ต้องเอาสุกเลยนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาทำการคั่วเค็มกันค่ะ ใส่กระเทียมลงไปกับน้ำมันนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เพื่อให้มันเคลือบในตัวไก่นะคะ แต่ที่จริงไก่เฮาก็มันอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แต่เยาอยากต้องการให้มันแบบว่ามันๆ ในนิดนึงนะคะ เวลาที่เรากินค่ะ เราก็จะเอาใส่หม้อไว้ ใส่กะละมังใส่หยังไว้ก็ซ่าง น้ำมันมันก็สิตกลงข้างล่าง เฮาก็เอาแต่ตัวเนื้อไก่นะคะ มันจะทำให้ไก่เรานุ่มขึ้นนะคะ เวลาที่เราผัดน้ำมันเยอะๆ เรื่องของเรื่องค่ะนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ กระเทียมนี่สำคัญที่สุดค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้คือทำพวกเยาเฮ็ดกินนี่ค่ะพี่น้อง กับเจ้านายผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ คือสาวๆ นะคะ ผู้เฒ่าที่เยาดูแลเนี่ย ลาวกินอาหารแบบนี้บ่ได้แล้ว ลาวกินได้แต่อาหารปั่นนะคะ ทีนี้ก็เลยทำจะสุกจะเปื่อยหรือบ่เปื่อยก็กินได้เบิดค่ะ เพราะว่าคนชราที่เยาเบิ่งอะ ลาวกินอาหารที่เป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้บ่ได้นะคะ พวกเยาก็เลยเฮ็ดกินเองกับเจ้านายอีกคนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ พี่น้องสิว่าป๊าด เฮ็ดกินกันจักคนคือสิเฮ็ดหลายแท้นะคะ ไก่คั่วเค็มนะคะ กระทะนี่ค่ะ กิน 3 มื้อนะคะ ทำครั้งเดียวกิน 3 วันนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องทำบ่อยนะคะ เฮ็ดดูๆ เฮ็ดบ่อยๆ นะคะ มันก็จุกๆ จิกๆ บ่มีเวลานะคะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าผู้ใดหมั่น ผู้ใดขยันนะคะ เฮ็ดมื้อต่อมื้อก็เฮ็ดได้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้ไก่เราสุกสักนิดนึงค่ะนะคะ ส่วนที่เป็นน่องเล็กเยาก็สิบ่สับนะคะ พี่น้อง เอาเป็นน่องเลยค่ะ ทุกครั้งที่เยาเคยพาเฮ็ดนะคะ พี่น้อง ไก่คั่วเค็มของเยาค่ะ เยาจะเติมน้ำแล้วเคี่ยวให้เปื่อยนะคะ แต่สูตรทุกเมนูที่เฮ็ดนะคะ ก็ทำขึ้นอยู่กับคนกินคือกันค่ะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ผู้ใดมักพริกไทยก็ใส่ได้เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าบ่กินนะคะ จากนั้นตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้ไก่สุก แล้วก็ให้ซีอิ๊วกับผงปรุงรสเข้ากับตัวไก่นะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ เลยค่ะ กระเทียมนะคะ พี่น้องที่เฮาผัดเมื่อกี้ค่ะ จะมีความหอมมากๆ เลยค่ะนะคะ หอมกระเทียมแบบผัดแห้งๆ นะคะ พี่น้อง ผัดเหลืองๆ ค่ะนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปพองวดเข้าที่นะคะ พี่น้อง อย่าค่อยสิเติมน้ำตาลนะคะ ส่วนน้ำตาลเดี๋ยวจะไม่เติมตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันจะรัดตัวไก่ให้เหนียวนะคะ ผัดจนตัวไก่เฮาสุกๆ นะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ อุ้ย กระเด็น อยู่บ่ได้ตกลงพื้นเลยพี่น้องนะคะ อยู่ตรง <coughs> ข้างกระทะนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ หอมหอมพี่น้องนะคะ เมนูนี้ค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินกับข้าวสวยก็ดี ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ขึ้นมาเบิ่งค่ะ พี่น้องนะคะ ตัวไก่เฮาสิมีรสชาติอยู่แล้วค่ะ ก็ตำบักหุ่ง โอ้ย สุดยอดค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ วิธีทำไก่คั่วเค็ม บ่ต้องรอถึงไหว้เจ้า บ่ต้องรอซื้อไก่เป็นโตนะคะ น่องสะโพกหรือว่าปีกบนแบบนี้ก็ได้ค่ะ น่องเล็กเอามาเฮ็ดค่ะ พี่น้องนะคะ เฮ็ดสู่ลูกสู่หลานเฮากินได้เลยค่ะนะคะ เอ้า สงสัยมันสิกระทะน้อยไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเย้าเติมน้ำแป๊บนึงค่ะ เติมน้ำอีกนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าไก่เราจะยังไม่สุกนะคะ เราจะเอาไก่ที่ตกลงไปเนี่ยค่ะ เอาขึ้นมานะคะ บ่ได้ลงพื้นนะคะ แถวนี้เย้าเช็ดประจำค่ะ สะอาดนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็คือแบบสไตล์บ้านๆ เด้อค่ะ พี่น้องนะคะ บางคนก็สิว่า โอ้ คือเฮ็ดบ่มีอนามัยเลยค่ะ นี่ละอนามัยค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดให้มันสุก ฆ่าเชื้อโรคให้มันตายค่ะ นะคะ กระทะเขาเจ้าใหญ่ส่ำนี้ค่ะ พี่น้อง แต่ว่าสิกินหลายมื้อ เฮาก็จำเป็นต้องเฮ็ดจั่งซี้นะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เย้าผัดไปเรื่อยๆ จนงวดได้ที่ค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเย้าสิพามาเบิ่งแล้วก็พามาชิมรสอีกรอบนึงค่ะ ละค่ะ พี่น้อง ผัดพอไก่เริ่มสุกแล้วจ้ะ ทีนี้เราจะเติมน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ อยู่นี่เขาเจ้ากินหวานเค็มนะคะ พี่น้องนะคะ ให้เพื่อนๆ เลือกปรุงให้ตามใจปากเราค่ะนะคะ อันนี้เย้าปรุงให้เบิ่งตามแบบของเย้านะคะ แต่วิธีทำจะทำตามก็ได้ จะผัดเป็นไก่สดๆ เลยก็ได้ หรือว่าจะนึ่งก่อนอย่างเย้าก็ได้ อันนี้ชูรสค่ะนะคะ ใส่ลงไป แขนเดียวบังเด้อบัดนี้นะคะ จากนั้นผัดให้เข้ากันให้น้ำแห้งเลยค่ะนะคะ ให้ตัวไก่เป็นสีเหลืองทองน่ากินเลยค่ะนะคะ แล้วผัดให้เข้ากันจักคราวหนึ่งค่ะ พี่น้องค่อยชิมรสเบิ่งว่าความเค็มความนัวเป็นจั่งใดนะคะ อยู่นี่เขาเจ้าชอบให้คนจั่งซี้เด้พี่น้องนะคะ เรื่องแหลกเรื่องเละเขาเจ้าบ่ตินะคะ เพราะว่าเขาเจ้าเอาไปกินเขาก็ต้องเอาไปเฮ็ดแหลกๆอยู่แล้วนะคะ ขอให้คนให้เข้ากันนะคะ แค่นั้นนะคะ เขาเจ้ามักจั่งซั้นอีหลี เอาละค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้นะคะ ให้น้ำในกระทะเนี่ยค่ะ แห้งนะคะ ตัวไก่เรานี่สุกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แค่ให้น้ำมันแห้งแล้วก็ชิมรสเบิ่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราชิมรสดูหน่อยนึงค่ะ จืดไปเลยค่ะ นะคะ น้ำตาลอีกนิดนึงค่ะนะคะ ส่ำนี่แหละค่ะ อันนี้คือรสที่เขาเจ้ากินเลยค่ะ หวานเค็มนัวนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เยาสิผัดให้น้ำแห้งเป็นสีเหลืองทอง เดี๋ยวเยาสิเทใส่ถาดให้เบิ่งค่ะนะคะ ไก่คั่วเค็มง่ายๆ สไตล์เยาจ้า เอาละค่ะ พี่น้อง เมนูวันนี้ค่ะ ไก่คั่วเค็มค่ะ เมนูทำง่ายกินอร่อยค่ะ พี่น้องนะคะ ไม่ต้องรอตรุษจีน ไม่ต้องรอช่วงเทศกาลไหว้เจ้านะคะ พี่น้องสามารถทำกินได้เลยค่ะ ไก่ในตู้เย็นเราค่ะ ไม่ต้องเอาไก่ตัวก็ได้ ไก่ชิ้นก็ได้ค่ะ พี่น้อง น่องสะโพกหรือสะโพกไก่ หรือว่าน่องเล็กที่เยาเฮ็ดนะคะ พี่น้องนะคะ ถ้าอยากให้เหมือนกับไหว้เจ้าเลย ก็เอามานึ่งนะคะ ให้ไก่แห้งนิดนึง ให้น้ำตกนิดนึงค่ะ ค่อยเอามาผัดแบบนี้นะคะ ปรุงรสค่ะ ใส่ซีอิ๊วเป็นหลักค่ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็เยาใส่ชูรสนิดนึงค่ะ สำหรับผู้ใดมักพริกไทยใส่ลงไปเพิ่มความหอมค่ะ พี่น้อง แซ่บนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เห็นเฮ็ดหลายๆแบบนี้บ่ได้กินคาบเดียวมื้อเดียวเด้อค่ะ พี่น้อง กิน 3-4 มื้อนะคะ เฮ็ดเทื่อเดียวเลยค่ะนะคะ เพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ดหลายเทื่อนะพี่น้อง จะว่า บู๊ คือเฮ็ดหลายแท้ สิกินกันจั่งใด คือกินหลายแท้จั่งซี้นะคะ พี่น้อง กินหลายคาบหลายมื้อนะคะ นี่แหละค่ะ คือเมนูง่ายๆค่ะ ไก่คั่วเค็มค่ะ มาพี่น้อง พายกระติกข้าวใหญ่มากินข้าวกินน้ำด้วยกันจ้า